ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผม วันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรนะครับมาคำนวณหวยท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นสูตรหลักสิบล่างนะครับผม นะครับ เป็นสูตรหลักสิบล่างนะครับผมนะครับ ก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ แม่นๆนะครับผม นะครับสูตรนี้ก็ เดินดีนะครับ5งวดย้อนหลังนะครับผมก็จะทำเป็น สถิติให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
ครับสูตรนี้นะครับไม่ยากนะครับผม นะครับ แล้วก็จะนำหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นมาบวกกับหลักพันนะครับ2หลักนะครับผม นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์นะครับบวกด้วย2นะครับบวกด้วย5นะครับผม นะครับเป็นสูตรง่ายๆนะครับ ก็ กองสลากนะครับผมก็จะเลื่อนวันออกนะครับ เป็นวันที่2พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2563นะครับ จะไม่มีวันที่1เมษายนนะครับกับวันที่16เมษายนนะครับผม นะครับไม่มีนะครับ ก็จะ เลื่อนไปวันที่2นะครับ ผม นะครับก็มาดูกันเลยนะครับผมในสูตรนี้นะครับหลักสิบล่างนะครับ ครับหลักหมื่นนะครับผมที่จะนำมาบวกกันนะครับก็คือเลข1นะครับ บวกหลักพันนะครับผม บวกหลักพันนะครับก็คือเลข0นะครับ 0บวก1นะครับผมก็จะได้1นะครับ ก็จะได้1นะครับผม นะครับแล้วก็มาบวก กับ2นะครับผม1นะครับ บวก2นะครับผมก็จะได้3นะครับ1บวก5นะครับก็จะได้6นะครับผม นะครับ
ก็จะได้ทั้งหมด3ตัวนะครับผม นะครับ1 3 6นะครับผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างนะครับ ก็คือ6 8นะครับผม นะครับ เลข6นะครับผม ก็จะมาในตำแหน่ง หลักสิบล่างนะครับ ครับผม สูตรนี้ก็ไม่ยากนะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับผม หลักหมื่นก็คือเลข9นะครับ บวกหลักพันนะครับหลักพันก็คือเลข1นะครับ9บวก1นะครับก็จะได้10นะครับผม นะครับ ก็บวกไปเลยนะครับก็จะได้0นะครับ0บวก2ก็จะได้2นะครับ0บวก5นะครับก็จะได้5นะครับผม ครับ ผลที่ออกนะครับผม2ตัวล่างนะครับก็คือ0 6นะครับ นะครับเลข0นะครับ ก็จะเข้าหลัก10นะครับหลัก10ล่างนะครับ นะครับผม สูตรนี้นะครับก็คำนวณตั้งแต่งวดที่ออก68นะครับ ต่อไปนะครับผมหลักหมื่นนะครับ ในงวดต่อไปนะครับก็คือเลข8นะครับบวกหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลข9นะครับ นะครับผม8บวก9นะครับก็จะได้17นะครับ นะครับผมก็จะได้17นะครับก็บวกไปเลยนะครับผม7บวก2ก็จะได้9นะครับ7บวก5นะครับก็จะได้12นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างนะครับ ก็คือ94นะครับ นะครับเลข9นะครับผม ก็จะมา ในหลักสิบล่างนะครับ ต่อไปนะครับผม งวดต่อไปนะครับ หลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นก็คือเลข8เหมือนเดิมนะครับแล้วก็บวกหลักพันนะครับ หลักพันก็คือเลข1นะครับ8บวก1นะครับก็จะได้9นะครับ ก็บวกเพิ่มไปเลยนะครับผม9บวก2นะครับก็จะได้11นะครับ9บวก5นะครับก็จะได้14นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างนะครับผมก็คือ98นะครับ นะครับเลข9นะครับผมก็จะมาในตำแหน่ง หลักสิบล่างนะครับ ต่อไปนะครับผม หลักหมื่นนะครับที่จะนำมาบวกกันกับหลักพันนะครับ ก็คือเลข7นะครับ บวกหลักพันนะครับก็คือเลข5นะครับ7บวก5นะครับผมก็จะได้12นะครับ นะครับผมก็บวกไปเลยนะครับผม2นะครับบวก2ก็จะได้4นะครับ2บวก5นะครับก็จะได้7ครับ ผลที่ออกนะครับผม2ตัวล่างนะครับก็คือ7 7นะครับ เลข7นะครับผมก็จะมาในตำแหน่งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับผม นะครับก็เอาเฉพาะหลัก10นะครับ ก็เดินดีนะครับผม5งวดนะครับ1 2 3 4 5นะครับ ผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับผมก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับ ลองไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับ ต่อไปนะครับผม งวดต่อไปนะครับ ในวันที่2นะครับพฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ หลักหมื่นนะครับก็คือเลข0นะครับ บวกหลักพันนะครับก็คือเลข3นะครับ0บวก3นะครับก็จะได้3นะครับ ก็บวกไปเลยนะครับผม3บวก2ก็จะได้5นะครับ3บวก5นะครับก็จะได้8นะครับ นะครับผม ก็รอผลนะครับ นะครับในงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ ก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ358นะครับผม นะครับ นะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็สูตรหลักสิบล่างนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับ ส่วนมากก็จะลงเป็น คู่นะครับเป็น3ตัว2ตัวบน3ตัวบน อะไรประมาณนี้นะครับ2ตัวล่างนะครับผมนะครับส่วน หลักเด่นหลักเดียวนะครับก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับผม นะครับ ครับผมก็ ลองไปเสี่ยงดวงกันดูนะครับ พิจารณากันดูนะครับ ก็ดูกันไปพลางๆนะครับเป็นแนวทางก่อนนะครับผมนะครับ นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม3ตัวนะครับ357นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ